แหมไม่ได้มาทะเลตั้งนานนะแตงมาครั้งนี้ก็รู้สึกสดชื่นดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ทะเลกำลังสวยคลื่นลมก็สงบด้วยนะเตย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์เพื่อการท่องเที่ยวกับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้อ่าวไทยตอนล่างคลื่นลมจะแรงแต่ว่าทะเลหลาย ๆ แห่งนะคะคลื่นลมสงบเหมาะแก่การไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
อย่างเช่นทะเลทางภาคตะวันออกนะคะเช่นที่ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะก็คือภาพทะเลที่บริเวณหาดแม่รำพึงที่เขาแหลมย่าจังหวัดระยองนั่นเองค่ะจะเห็นว่าน้ำทะเลสวยและใสมากๆนะคะเห็นแล้วก็สบายตาสบายใจทีเดียวค่ะ
นอกจากทะเลภาคตะวันออกแล้วนะเตยช่วงนี้ก็เป็นฤดูการท่องเที่ยวของภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะอย่างเช่นหมู่เกาะซิมิลันและหมู่เกาะทะเลตรังนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนบนค่ะคลื่นลมสงบยังไปเที่ยวกันได้อยู่แต่ว่าอ่าวไทยตอนล่างนะคะคลื่นลมแรงคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรโดยเฉพาะตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะลมฟ้าเตือนภัยวันนี้นะคะจึงต้องขอเตือนชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กนะคะควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ หกถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะเพราะฉะนั้นใครจะไปเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะคะ
สาเหตุก็เป็นเพราะว่าช่วงนี้นะคะความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วค่ะเลยทำให้หลายพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนอากาศจะเย็นลงนะคะอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสแล้วก็จะเย็นต่อเนื่องไปจนถึงวันจันทร์ค่ะขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็มีกำลังแรงขึ้นนะคะเลยทำให้คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยตอนล่างแรงขึ้นนั่นเองค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะประเทศไทยตอนบนอากาศจะเย็นลงค่ะภาคเหนือและภาคอีสานอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกอุณหภูมิลดลงเช่นกัน หนึ่งถึงสอง องศาค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้านะคะอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย หนึ่งถึงสอง องศาส่วนทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบและฝั่งอันดามันมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนอากาศต่างประเทศวันนี้นะคะไปดูหิมะตกทางตอนเหนือของประเทศอิตาลีกันค่ะ The northern part of Italy, such as Milan and Turin, were hit by severe weather yesterday, with many roads closed until being clear of snow. And heavy rains are expected to batter the southern part of Italy in the next days as the weather front moves down on the country.
And next week, a fresh shot of cold air is expected to blast into southern Europe and could set the stage for snow to return Turkey. Anyone plans to go to Europe next week, be prepared for cold weather. แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะ
Well, whether it rains or shines.
Don't forget to check with us to win Weather Girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทะเลแล้วเนี่ยก็ต้องอย่าลืมทาครีมกันแดดนะเตยอะเอามือมาซิจะได้ฉีดจะได้ไม่ดำนะสวยสู้แดดได้เลยทีเนี้ย
อืม